สวัสดีค่ะ ใส่ใจใส่จีนนะคะกับ Chinese4reallife by May Laoshi ค่ะ ตอนนี้นะคะเราชื่อค่ะ มีระบบอ่านหนังสือออนไลน์มาแนะนำกับทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะแฟนเพจแล้วก็ผู้ติดตามบน YouTube นะคะสำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบสไตล์การสอนของ May Laoshi นะคะ อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมให้กับตนเอง เรามาดูคอลเลกชันแรก 5 เล่มนี้ค่ะ เป็นเล่มที่เป็นคอลเลกชันที่รวบรวมไว้ให้สำหรับผู้เรียนระดับต้นจนถึงระดับกลางนะคะ นั่นหมายความว่าใครก็ตามที่ยังไม่มีพื้นฐานพินอินค่ะ สามารถเริ่มเรียนได้ด้วยตนเองนะคะ ยกตัวอย่างเล่มแรกนะคะ ประกอบการเรียนในคอร์ส CH 101 ภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนเบื้องต้นค่ะ เปิดมานะคะในระบบหนังสือออนไลน์เนี่ยก็จะโชว์หน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งข้อดีนะคะของหนังสือออนไลน์ก็คือว่าเราอยากจะเรียนที่ไหนก็เรียนได้นะคะ ถ้าเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้เนาะ อันนี้ย้ำต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เรามาดูเนื้อหาข้างในกัน ก่อนอื่นนะคะ แนะนำการใช้โปรแกรม Heyzine ค่ะ มันเป็น Flipbook ebook ออนไลน์ที่สามารถคลิกอ่านได้นะคะ เหมือนหนังสือจริงเลย ทดสอบนะคะ เราจะได้ยินเสียงเปิดนะคะ หนังสือ แล้วก็มีเสียงกระดาษเล็กๆ ใช่ไหมคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถปิดที่ตัวลำโพงได้ เห็นไหมคะหนังสือทุกเล่มของ May Laoshi นะคะ มีกฎหมายคุ้มครองค่ะ กฎหมายในที่นี้ก็คือกฎหมายลิขสิทธิ์ผู้สร้างสรรค์งานเขียนนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ทำการคัดลอกดัดแปลงทำซ้ำนะคะ เรามาดูกันค่ะ อย่างเล่มนี้นะคะ จะเริ่มสอนตั้งแต่พินอินเป็นต้นไปเลยนะคะ ไล่เรียงไปนะคะ จนถึงบทที่ 10 ค่ะ ประโยคใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ ทุกคนก็สามารถนะคะอ่านไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ คลิกอ่านนะคะคลิกอ่านไปได้เรื่อยๆ เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ ถ้ามันเล็กไปก็สามารถขยายหน้าจอได้ โอเคนะคะ ก็อ่านไปนะคะ อ่านไป อ่านไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ นี่คือบทสนทนานะคะ แต่ละบทเนี่ยนะ ก็จะมีในเรื่องของคำศัพท์ให้นะคะ ในเรื่องของเทคนิคเราก็มอบให้ เห็นไหมคะ หลักการออกเสียง e นะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะสับสนนะคะ ถ้าเป็นผู้เรียนเบื้องต้น อันนี้ก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะ ตรงนี้ง่ายๆเลยเนาะ โอเคนะคะ เราก็สามารถพลิกกลับไปกลับมาได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือจะลากแถบตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันคลิกได้ค่ะ ก็จะกลับมาที่ช่วงหน้าแรกนะคะ แล้วก็พลิกกลับนะคะ เราจะมีตัว index ที่เป็นคลิกไปยังหน้าต่างๆให้ตรงนี้เห็นไหมคะ อย่างถ้าเราจะไปบทไหนใช่ไหมคะ เราสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ รอสักครู่เห็นไหมคะ ก็จะกลับมาแล้วนะคะถ้าอยากจะกลับไปหน้าแรกนะคะ ก็เลื่อนแถบบาร์มานะคะ แค่นี้เองค่ะ กลับมาหน้าสารบัญนะคะก็เลือกหน้าใหม่ที่ต้องการจะอ่าน ก็จะวิ่งไปหน้านั้นๆทันทีนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยถ้าใครชอบนะคะ ก็แนะนำนะคะให้อ่านคอลเลกชันนี้นะคะ เอาล่ะทีนี้เล่มนี้รีวิวจบแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าใครนะคะเป็นผู้เรียนที่กำลังจะเตรียมตัวนะคะ สอบ HSK นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ถึงขั้นโปรมากอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมาเริ่มต้นนะคะ จากการเรียนคำศัพท์ HSK ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระดับหนึ่งเห็นไหมคะ หนังสือจะมีความเชื่อมโยงระหว่างกันค่ะ นั่นก็คือพอเราเป็นผู้เรียนเบื้องต้นนะคะ การเตรียมสอบ HSK นะคะ ก็สามารถนะคะจะเริ่มเรียนตั้งแต่ระดับแรกเป็นต้นไปเลยเรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตปิดเสียงกระดาษนะคะเรามาดูกัน ตรงนี้นะคะก็จะมีสารบัญให้ด้วยนะคะ หนังสือของ May Laoshi ค่ะจะมีสารบัญให้ทุกๆคนนะคะ ได้เห็นว่าทั้งเล่มเนี่ยจะได้อ่านอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ล้วนๆเลย เห็นไหมคะ อ่านสะดวกมาก ยิ่งใครมี iPad นะคะ เปิดดูกับ iPad ได้เลย มีมือถือก็ดูกับมือถือได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมค่ะ ตรงนี้ก็อ่านไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ โอเค ตัวนี้ก็มี Hyperlink ให้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ ใครอยากจะเสริมทักษะการสื่อสารนะคะ อันนี้ก็มีประโยคตัวอย่างให้นะคะเรียนไปเลยนะคะ สัญลักษณ์นี้สามารถกดฟังเสียงได้นะคะ นี่ค่ะเราจะมีเสียงอ่านให้ด้วยนะคะ กดที่ Content Table ค่ะ ก็จะกลับไปที่หน้าหลักแบบนี้ทุกๆครั้งเลยนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ ถ้าอ่านตั้งแต่ A ไปจนถึง Z ใช่ไหมคะ สุ่มอ่านได้ไหม ได้ค่ะมาที่หน้านั้นทันทีเลยนะคะ ก็จะสอนประโยคง่ายๆ เพราะว่าเป็นชีวิตประจำวันเราก็จะสั้นกระชับนะคะ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าใครอยากจะฝึกคัดได้เหมือนกันค่ะ มีเสิร์ฟให้ทุกๆบทเรียนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะ HSK1 ค่ะ ที่เรียงจาก A ไปหา Z เหมือนกันนะคะ สังเกตนะคะ ก็จะเรียงไปแบบนี้ให้นะคะ ตั้งแต่ตัว A เรื่อยไปเห็นไหมคะ ป่ะ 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 ทุกคนก็สามารถหยิบกระดาษที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะคะ มาฝึกเขียนนะ กับตัวอักษรที่เราจะทำไว้ให้ได้เลย ส่วนใครถ้าอยากจะได้เป็นตัวกระดาษไปปริ้นก็สามารถติดต่อเข้ามายัง Line Official ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ดำเนินการส่งไฟล์ให้ เฉพาะคนที่ซื้อคอลเลคชันนี้เท่านั้นที่จะได้รับไฟล์นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะดูอ่านไปเรื่อยๆนะคะ ทำซ้ำๆนะคะ การคัดอักษรจีนนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยจำลำดับขีดได้นะคะ แล้วก็เมื่อพบเห็นตัวอักษรนี้อีกครั้งค่ะ เราก็จะสามารถอ่านได้นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับคอลเลกชันนี้นะคะ ต่อมานะคะ เล่มสุดท้ายที่จะรีวิวก็คือคอร์สออนไลน์นะคะ ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นเอกสารประกอบการสอนนะคะสำหรับผู้ที่เตรียมตัวสอบ HSK 1 นะคะ ก็จะมีขอบเขตให้นะคะว่าเราจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะ intro ไปให้นะคะ มีเนื้อหาสำหรับเตรียมตัวสอบนะคะ ตรงนี้ HSK 1 เนี่ยก็ เหมาะกับคนที่จะเตรียมตัวสอบระดับต้น อาจจะเป็นน้องๆเยาวชนนะคะ ที่จะเตรียมตัวสอบ YCT นะคะ ตรงนี้ก็สามารถอ่านไปด้วยกันได้เนาะ ก็จะเป็นคำศัพท์แล้วก็ประโยคที่คัดออกมาจาก ตัวอย่างข้อสอบจริงนะคะ ที่มีการเผยแพร่บน chinese.cn ซึ่งเป็นเว็บ Official ของห้ามป้ามนะคะ ประโยคทั้งหมดเราชื่อไม่ได้คิดเองนะคะ มีที่มาที่ไปค่ะ อ้างอิงอย่างถูกต้องนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคอลเลกชันที่ May Laoshi นะคะทำขึ้นมาเพื่อสำหรับ แฟนเพจแล้วก็ผู้ติดตาม YouTube นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายนะคะ หรือขอลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ แล้วมาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ